คำว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแค่ สี่หมื่น บาทเองนะคะ อธิบายคำว่า copay ที่เคลมเกิน สาม ครั้งและ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กันดีกว่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจ่ายเบี้ยประกันอยู่ที่ปีละ สองหมื่น บาท คำว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแค่ สี่หมื่น บาทเองนะคะ แล้วใน สี่หมื่น บาทอะถ้าเกิดว่าไปเข้าเงื่อนไขว่าเคลมเจ็บเล็กเจ็บน้อยอีก สาม ครั้ง คุณก็จะโดนเรื่อง copay ถัดมาถ้าเกิดว่าเคลมในเรื่องเจ็บป่วยแบบทั่วไปแต่ไม่ได้รวมโรคร้ายแรงและการผ่าตัดนะคะ สาม ครั้งเหมือนกันแต่อันนี้ให้เพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขนี้ก็จะโดน copay เหมือนกัน ถามว่าโอกาสมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายไหมต้องขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายว่าถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยง่ายเป็นไข้หวัดบ่อย อันนี้ก็แนะนำว่าต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไข copay แล้ว ถ้าเจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือร่วมจ่ายทุกโรคในปีถัดไปที่เราโดนโดนกำกับว่าปีนี้คุณโดน copay หมายว่ามันก็ร้ายแรงเหมือนกันเนาะเพราะถ้าเกิดว่าค่าใช้จ่ายครั้งนั้น สมมติว่า ห้าแสนล่ะ แล้วเราโดน copay สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน ก็เป็นลมนะคะเพราะ